สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารทางการเมืองที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันนี้ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะครับ คุณกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน กรณีที่มีการถอนคำร้องการยื่นขอประกันตัวแกนนำราษฎรในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็มาตราหนึ่งร้อยสิบหกรวมทั้งความผิดอาญาอื่นๆเนี่ยครับที่ร่วมกันชุมนุมเมื่อวันที่สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทวงคืนอำนาจปักหมุดราษฎร โดยระบุถึงสาเหตุที่ต้องถอนคำร้องก่อนในช่วงเย็นเนื่องจากว่าระหว่างการตรวจเอกสารหลักฐานพบว่าเอกสารนั้นไม่สมบูรณ์นะครับ ขอเปิดเผยว่าเป็นเอกสารแต่ว่าไม่ขอเปิดเผยว่าเป็นเอกสารอะไร จึงเป็นเหตุให้ถอนคำร้องและหลังจากนี้จะมีการยื่นคำร้องขอประกันตัวใหม่อีกครั้งภายใน สองสาม วันนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับคำร้องของทางด้านนางสุรีรัตน์ชีวารักษ์ซึ่งเป็นแม่ของเพนกวินพริชชีวารักษ์ที่ได้ยื่นขอนำตัวเพนกวินเนี่ยนะครับไปยังโรงพยาบาลพระรามเก้านั้น ปรากฏว่าศาลก็มีการยกคำร้องโดยระบุว่าอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาเป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์รวมถึงเป็นเหตุผลไม่เพียงพอต่อการอนุญาตตามคำร้องโดยหลังจากนี้เนี่ยครับทางด้านทนายความจะไปขอหนังสือจากโรงพยาบาลพระรามเก้าว่ามีความพร้อมหรือไม่อย่างไรหากต้องมีการนำตัวเพนกวินไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระรามเก้าเบื้องต้นได้มีการสอบถามพูดคุยกับทางโรงพยาบาลแล้วคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ส่วน นางสุรีรัตน์เนี่ยนะครับแม่ของเพนกวินก็บอกว่าตอนนี้สุขภาพของเพนกวิน รู้สึกว่าตัวเองเป็นห่วงนะครับ เพราะเกรงว่าเพนกวินอาจจะได้รับการติดเชื้อในกระแสเลือดพร้อมขอให้สื่อมวลชนร่วมกันจับตาหลังจากที่ได้สังเกตว่าเพนกวินนั่งรถเข็นเข้ามาในห้องพิจารณาคดีและพบว่ามีสายน้ำเกลือนั้นเสียบอยู่และก็มีเลือดออกรวมถึงขาของเพนกวินยังมีสีดำคล้ำ จึงได้มีการสอบถามอาการก็ทราบว่าอาการชาที่ขานะครับ ตนเองจึงเป็นห่วงดังนั้นก็ขอให้ศาลเมตตามีคำสั่งอนุญาตให้นำตัวเพนกวินไปรักษาตัวในโรงพยาบาลที่ไว้ใจได้ก็คือขอไปที่โรงพยาบาลพระรามเก้าเนี่ยนะครับเพราะรู้สึกว่าเป็นห่วงในเรื่องสุขภาพของเพนกวิน เพราะจากการพูดคุยกับราชทัณฑ์จึงทราบว่าเพนกวินนั้นเนี่ยมีอาการวูบจึงถูกนำตัวไปตรวจเลือดแล้วก็ผลเลือดออกมาไม่ค่อยจะดีนักเนี่ยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยแม่ของเพนกวินยังบอกนะครับว่า เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมตัวเพนกวินมานั้นกีดกันไม่ให้พบปะกับครอบครัวแต่เมื่อใกล้ถึงช่วงพักการพิจารณาศาลก็ได้เมตตาให้ตนเองนั้นไปพบปะพูดคุยกับลูกได้บ้างนะครับนี่ก็ เป็นสิ่งที่ เป็นความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยนะครับที่เกี่ยวกับตัวของเพนกวินก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะทางด้านท่านใหม่ หม่อมเจ้าจุลเจิมเนี่ยนะครับท่านก็บอกไว้แล้วเนี่ยนะครับว่าการอดอาหารของเพนกวินนั้นเพราะเพนกวินต้องการที่จะไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลและตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนอย่างที่ทางด้าน หม่อมเจ้าจุลเจิม ว่าหรือไม่เนี่ยนะฮะก็ก็น่า สนใจนะครับเพราะว่าล่าสุดนั้นแม่ก็ ขอนำตัวเพนกวินไปโรงพยาบาลพระรามเก้าแต่ศาลก็ยกคำร้องนะครับเพราะศาลบอกว่าอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ก็ต้องดูว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับ ทางด้านนางสุรีรัตน์นั้นจะไปยื่นกับกรมราชทัณฑ์เรื่องนี้หรือไม่อย่างไรเพื่อที่จะขอย้ายตัวลูกชายไปรักษาที่โรงพยาบาลพระรามเก้า ซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยนะครับทางด้าน รุ้งปนัสยาก็บอกเหมือนกันนะครับว่า ถ้าพวกเขาไม่ได้รับการประกันตัวก็จะอดข้าวเหมือนเพนกวินบ้าง ก็ดูนะครับติดตามกัน ว่าเรื่องราวเรื่องนี้เหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรกันต่อไปครับ